เพื่อนขี้อิจฉา หลายคนมีเพื่อนขี้อิจฉาใช่ไหมคะ และเราเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เรามีเพื่อนขี้อิจฉา เราขอตั้งชื่อเพื่อนคนนี้นะคะว่าเฟือง เฟืองคนนี้เป็นคนที่อิจฉาเรามากๆ ในเช้าวันหนึ่งนะคะ ตอนเปิดเทอมที่เราไปโรงเรียน เรากำลังโม้ให้เพื่อนคนหนึ่งฟังอยู่นะคะว่า เราเนี่ยชอบเล่นเกมนั้น ชื่อเกมว่าตึ๊ดๆๆและหลังจากนั้นเราก็โม้ว่าโทรศัพท์พี่ของเราที่เอาไว้เล่นเกมเนี่ยลื่นมาก เฟืองก็เดินเข้ามานะคะ แล้วก็บอกว่า เราก็เล่นเกมนั้นนะ แถมยังพูดด้วยอีกว่า โทรศัพท์พี่เราอะแรงกว่า คือเราก็ไม่ได้จะอะไรหรอกนะ แต่ว่าทำไมต้องมาอวดกันขนาดนี้ แล้วคือพอวันต่อมา เราใส่กำไลมาแล้วก็ มัดผมจุกข้างเดียวมา เฟืองเห็นเฟืองก็ทำตามในวันต่อมาค่ะ แถมเฟืองขโมยกำไลที่เราใส่มาในวันนั้นด้วย แต่ถึงจะให้เราพูดไป เฟืองก็ทำหน้าตาน่าสงสาร และเพื่อนคนอื่นก็เข้าข้างเฟือง และทีนี้พอเฟืองรู้นะคะว่าเราชอบนักบอล คือตอนนั้นเราอยู่ป.3 เพื่อนในห้องเราเป็นนักบอลคนหนึ่งก็คือหล่อมาก แต่เพื่อนคนนั้นไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ แล้วเฟืองก็ชอบตาม แล้วคือ แบบทำตามเราทุกอย่าง คือที่เราทำก็คือไปนั่งดูนักบอลคนนั้นเล่นใช่ไหม แล้วก็คือเฟืองก็ทำตาม ก็คือไปนั่งดูตามจ้า และเนี่ยไปโม้ให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยว่าเฟืองอะชอบนักบอลคนนี้ คือเราก็เสียใจใช่ไหม แล้วเราก็แบบนั่งน้ำตาซึม แล้วเฟืองก็บอกว่าเราอะไปแย่งแฟนเฟือง คือทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย แล้วก็คือแบบพยายามอวดรวยด้วยนะ คือเราบอกว่าแม่เราอะซื้อทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเฟืองก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าแม่เราอะซื้อบ้านหลังละประมาณหลายล้านอยู่ แถมบอกด้วยว่าซื้อทองให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็อิจฉาอยู่นะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรมาก คือพอเราเริ่มโตขึ้นมา แล้วก็รู้ตัวว่าเฟืองพยายามก๊อปเราอยู่ แล้วก็เลยไปเปิดโปงเฟืองให้เพื่อนคนอื่นรู้ พอเพื่อนๆรู้ก็เกลียดเฟืองไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่เล่นกับเฟือง สุดท้ายนางเฟืองก็ลาออกแล้วนะคะ